ต่อไปก็นั่งสมาธิ การนั่งสมาธินี้สำคัญ พระพุทธเจ้า พระองค์ได้ นั่งสมาธิ ภาวนามานี้ ในภพในชาตินับไม่ถ้วนทีเดียว ก่อนชาติที่ท่านจะมา ประสูติในชาติสุดท้ายนี่ ท่านฝึกสมาธิ เข้าฌานเข้าสมาบัติ ได้อย่างแคล่วคล่องว่องไว มากทีเดียว สมัยที่พระองค์ได้รับพยากรณ์ ตอนนั้นก็เป็นฤาษีชื่อสเมธดาบส ทรงอภิญญา พระองค์นั้นได้พบกับ สมเด็จพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนจำนวน หลายพระองค์ทีเดียว การฝึกสมาธิของพระองค์นี้ นะทำได้อย่างแคล่วคล่องว่องไว บางชาติ แม้พระองค์นั้นเป็น ราชสีห์ ก็ทรง ปกปักรักษา ป้องกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า7 วัน 7 คืนได้ พระพุทธเจ้าพร้อมทั้ง อัครสาวกสาวกเข้า นิโรธ พระพุทธเจ้าของเราก็ดูแลความปลอดภัย ธรรมชาติสุดท้ายนี้ นะพระองค์ก็ เข้าสมาธิ ในฌานสมาบัติ แต่ยังไม่สำเร็จ มันเข้าสมาธิครั้งหนึ่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ละ พิจารณา ถึงความหลงในจิตใจ ก่อให้เกิด ตัณหาอุปาทาน เกิดภพเกิดชาติ ตรงนี้แหละพระพุทธเจ้า ถึงสำเร็จ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แต่ก่อนที่จะมาตรัสรู้อย่างนี้ แม้ชาติสุดท้ายก็ยังทรมานพระวรกาย นะถึง6 ปี พระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นกว้างใหญ่ไพศาล อันนี้สุดท้ายที่ประมาณไม่ได้ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ แต่ละชาติ ก่อนที่พระองค์จะมาตรัสรู้เนี่ย พระองค์นั้นมี ความตั้งใจหรือปณิธานที่แน่วแน่ ที่จะหาหนทางที่จะพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิด และจะไม่ได้ไปคนเดียว จะพยายามที่จะเอา สรรพสัตว์ทั้งหลาย แม้เสวยความทุกข์อยู่ ในภพภูมิที่ทุกข์ทรมาน และเสวยความสุขอยู่ในภพภูมิที่มีความสุขนั้น เช่นเทวดาพรหม พระองค์ก็ปรารถนาที่จะช่วยทุก สรรพสัตว์ เพราะฉะนั้นการสร้างบารมีของพระองค์นี้ ขั้นเสียสละชีวิตเลือดเนื้อ เพื่อทำบารมีให้เต็ม ปณิธานอันยิ่งใหญ่ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับ มี ขวากน้ำซึ่งระยะเวลาระยะทางนั้นน่ะ เป็นล้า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 น กิโลเมตร เหนือจากจักรวาลนี้ไปจักรวาลอื่นนะระยะทางไกลมาก แต่ว่าพระองค์นั้นจะเพียรพยายาม ฝ่า อุปสรรคขวากหนามนี้ไปให้ได้ เดินย่ำไปทุกครั้ง ก็มีแต่ เลือดที่ไหลนอง หรือแม้ว่าจะเดินผ่านซึ่ง ถ่านเพลิงที่ลุกโชติช่วง พระองค์ก็จะพยายาม เดินผ่านฝ่าไปให้ได้แม้จะล้มตาย ไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติพระองค์ก็จะไป พัฒนาที่จะ โปรด สรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ ซึ่งก็มีอยู่ชาติหนึ่งเนี่ยพระองค์ เกิดเป็นพราหมณ์ แล้วก็ได้ออกบวชเป็นฤาษีมีบริวารถึง500รูป มีอยู่ครั้งหนึ่งนะพระองค์ ปีนไปที่หน้าผากับ หัวหน้า ลูกศิษย์ทั้งหลาย เพียงไปเพียงลำพังสององค์ ท่านมองไปเห็น เสือแม่ลูกอ่อนซึ่งจะเพิ่งจะคลอดลูกออกมา อยู่ก้นเหว แต่ว่าด้วยความหิวโหยนั่นแหละ จ้องเขม็งที่จะกินลูกตัวเอง พระองค์ก็เห็นแล้วว่า ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แล้วคุณธรรมของแม่ ที่รักลูกนั้นจะหมดไป พระองค์จึงตัดสินใจ ให้ลูกศิษย์หัวหน้าลูกศิษย์ของท่าน ไปทำธุระที่อื่น ไปเก็บผลไม้ ที่อื่นครับ ท่านก็กระโจนลงไป ร่างของท่านก็คงจะกระแทกลงไปก้นเหวนะ เพื่อให้เป็นอาหาร ของเสือ นี่ความสละชีวิตอันยิ่งใหญ่ อย่างนี้พระบรมโพธิสัตว์นั้นเสียสละมันนับไม่ถ้วน จะเป็น ฤาษีก็เสียสละชีวิตมาแล้วจะเป็นช้าง พญาช้างฉัตรทันก็สละชีวิตเพื่อ ที่จะรักษาเคารพในผ้าใต้ผ้ากาสาวพัส ที่ในพานปลอมๆห่มผ้ากาสาวพัสมาลอบ ฆ่าท่าน แต่ท่านเป็นพญาวานร ก็ปกป้องบริษัทบริวารให้พ้นภัย แต่ก็ถูก วานรบริวาร เกเรนั่นนะ กระโดดแล้วก็เหยียบท่านจนสิ้นชีวิต ท่านก็ ต้องตาย ไม่ยอมทิ้งบริวาร ทำให้พระเจ้ากรุงพาราณสีนั้น นำศีรษะของท่านมาปิดทอง ให้คนเคารพบูชา นี่แม้ว่าชาติที่ท่านเกิดมาเป็นสัตว์ ท่านก็บำเพ็ญบารมีทุกชาติ เพื่อให้บารมีเต็ม นั่นเอง นั้นวันวิสาขบูชาที่มาถึงนี้ ก็เป็นวันที่พระองค์ มาประสูติ เป็นมนุษย์ ธรรมดานี่แหละแต่ไม่ธรรมดา มีกายเนื้อหนึ่งเหมือนกัน ทั่วๆไปแต่พร้อมด้วย บุญวาสนาบารมีซึ่งหาใคร เปรียบไม่ได้ อันนี้คือทางจิตใจ ของพระองค์ที่ เต็มเปี่ยม เป็นชาติสุดท้ายพระองค์จึง มีเสียงออกมาว่าพระองค์นั้นเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้เจริญที่สุดในโลก ตั้งแต่ชาตินี้เป็น ชาติสุดท้าย ของท่าน นี่พระมหากรุณาธิคุณอันนี้ของพระองค์นั้นจึงกว้างใหญ่ไพศาล หาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้เป็นอปมาโนพุทโธ แต่ละชาติละชาติ เสียสละ อวัยวะชีวิตเป็นปรมัตถบารมีทั้งนั้น ชาติสุดท้ายท่านมาประสูติแล้ว ท่านก็ยังบำเพ็ญภาวนาทรมานพระวรกาย อีกถึง6 ปี 6 ปีนะ สลบไป หลายครั้งนะ แทบจะชีวิตไม่รอด ทุกขเวทนาแสนสาหัส เพื่อ ค้นหาทางที่จะหลุดพ้น ก็ยังไม่พบ นี่พระองค์มีสมาธิชั้นสูงแล้วในสมาบัติ8ใกล้พระนิพพานเต็มที่6เส้นยาแดงผ่า8แต่ไม่มีอาจารย์ตรงไหนก็ที่จะ สามารถมีปัญญาได้ นี่พระองค์มามีปัญญาด้วยพระองค์เอง ค้นคว้าจึงมาทราบว่าตัวอวิชชา เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทั้งหลาย เกิดตัณหาเกิดอุปทาน พระองค์ก็ทราบว่าการละอวิชชา ตัณหาอุปทานนี้ความทุกข์จะไม่เกิด พระองค์ทรงกำหนดรู้ พระองค์ทรงรู้แล้วกำหนดรู้แล้ว ก็ รู้ว่าความทุกข์นั้นก็ควรจะกำหนดรู้ไว้ สมุทัยนี้ควรที่จะละ นิพพานทำให้แจ้ง มรรคนั้นทำให้เกิดมีขึ้นมา และพระองค์ก็ทำให้เกิดมีได้แล้ว ทำนิพพานให้แจ้งได้แล้ว นี่เราเดินมรรคคือศีลสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้นพวกเรามันนั่งสมาธิอยู่นี้เป็นทั้งศีล คือการสงบกายวาจา อันนี้เราต้องมาฝึกความสงบของใจ ให้ใจสงบ ตั้งมั่นให้ดี เมื่อใจสงบตั้งมั่นได้ดีเป็นสมาธิ สติจะจ่อรู้ อยู่ที่กรรมฐานที่เรากำหนดไว้จะเป็นลมหายใจก็ตาม กรรมฐานบทใดบทหนึ่ง หรือจะนึกคำบริกรรมพุทโธพุทโธในใจอย่างเดียวก็ได้ อุบายวิธีทั้งหมดเพื่อให้จิตสงบ ทั้งนั้น เมื่อจิตสงบแล้ว จิตก็เริ่มจะปรุงแต่งคราวนี้เราก็มาพิจารณาตรงนี้ถึงความคิดที่มันปรุงแต่งออกไปเนี่ย มันเป็นสมมุติทั้งนั้นนะ พอจิตเคลื่อนปรุงแต่งเมื่อไหร่ก็เป็นสมมุติมานั้นนะ ให้รู้เท่าทันว่าเป็นสมมุติ วิมุตติก็เกิดขึ้น หรือเอาจิตสงบเนี่ยมากำหนดดูที่กายนี้ถึงความเปลี่ยนแปลงไปของกาย เห็นความเกิดดับ จิตก็จะทราบชัดว่า รูปนี้มันเป็นอนิจจัง ถ้ามันยังไม่เกิดเราก็ฝึกสอนก่อน บอกจิตว่ารูปนี้มันเป็นอนิจจังนะ เกิดขึ้นมาอยู่ในท้องนะมันเป็นเด็ก มันเจริญขึ้นมาเรื่อยๆมันก็โตขึ้นมาโตขึ้นมาเสื่อมไปเสื่อมไป แก่เจ็บตายไป เป็นธรรมชาติ ต้นไม้ที่โตขึ้นมานานเข้า ก็ต้องตายไป ไม่มีต้นไม้ไหนอายุยืนไปตลอด ไม่มีคนที่จะอายุยืนไปตลอดกาลนานไม่มีต้องตาย สมัคร ยืนมากๆก็130 ปีก็มี ในสมัยพุทธกาล160ก็มี แต่ก็ต้องตายหมด เพราะว่าเป็นธรรมชาติของเซลล์ ที่รวมกันมาแล้วมันอยู่ไม่ได้นาน มันหมดสภาพ เมื่อเอาสมาธิเนี่ยมาพิจารณาอย่างนี้ปัญญาเกิดขึ้นก็จะปล่อยวางตัวตน เกิดละตัวตนได้ เห็นว่าไม่มีสัตว์ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ละ ตัวตนได้ เมื่อละตัวตนได้ใจว่าง เราก็เห็นพระนิพพานเบื้องต้นเห็นพระนิพพาน เห็นสภาวะความว่างอันนี้ เราเห็นอีกครั้งหนึ่งก็เห็นธรรมะ เห็นพระนิพพานเห็นธรรมะพระพุทธเจ้าอยู่ที่นิพพานอยู่ที่ธรรมะเนี่ย เห็นพระพุทธเจ้าพูดอีกในหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วหมดจากกิเลสแล้ว แต่ว่าพูดอีกอย่างหนึ่งเป็นธรรมะพระพุทธเจ้ายังอยู่ ถ้าเราปฏิบัติตามทางของท่านที่สอน คือศีลสมาธิปัญญาเราจะได้เห็นพระพุทธเจ้าเราจะบรรลุซึ่งความเป็นพุทธะได้ แต่บรรลุได้ แต่ก็เรียกกันว่าสาวกพุทธะเพราะว่ารู้เห็นทางตามที่พระองค์ทรงสอน นั่นในวันสำคัญในวันวิสาขานี้ เป็นวันที่พระองค์นั้นประสูติตรัสรู้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ให้เราก็ตั้งใจ ที่จะปฏิบัติบูชา นะถวาย แด่พระพุทธเจ้า ต่อไปให้พระสัจจวนแปล